ค่ะสวัสดีตอนเช้าพี่น้องทุกคนนะคะ เรา หลับตาอธิษฐานกับพระเจ้าก่อนรับฟังพระวจนะในเช้าวันนี้กันนะคะ ขอบคุณพระเจ้าที่เมื่อพวกเราทุกคนเข้ามา แสวงหาพระองค์ด้วยสุดจิตสุดใจและสุดกำลังของพวกเรา ไม่ว่าทุกคนจะมีสิ่งใดที่ ทูลร้องขอต่อพระองค์พระองค์ทรงตอบทุกคนด้วยพระวจนะของพระองค์ด้วยความรักและความดีของพระองค์ขอบคุณพระองค์ที่พระวจนะในเช้าวันนี้จะหนุนใจพี่น้องทุกคนและเขาจะได้รับการสอนจากองค์พระวิญญาณบริสุทธิ์ และสามารถดำเนินชีวิตไปตามน้ำพระทัยของพระองค์ได้ขอบคุณพระองค์ที่พระองค์จะทรงเป็นผู้สอนเรา ในเช้าวันนี้ขอบคุณพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าเอเมน วันนี้จะชวนมาสำรวจชีวิตในช่วงเวลาที่ เราต้องเผชิญความยากลำบากกันนะคะ ก็หลายคนเปรียบช่วงเวลาที่เราต้องเจอความยากลำบากว่าเป็นการเดินอยู่ในถิ่นทุรกันดารตามพระคัมภีร์เดิมนะคะแต่ว่าสำหรับตัวเองเนี่ยมองว่าทุกครั้งที่ที่เราเผชิญความยากลำบากอ่ะเหมือนเรามาถึงตรงทางแยก นะคะซึ่งสิ่งที่เราจะมาชวนสำรวจในวันนี้หลายคนคงสงสัยว่าในช่วงเวลาที่เรายากยากลำบากอ่ะเราจะสำรวจอะไรได้สำรวจไปก็จะเจอแต่ปัญหารอบกายไปหมด บางคนอยากฟังแต่คำหนุนใจพระวจนะที่หนุนใจซึ่งก็ไม่ใช่เรื่องแปลกนะคะเพราะว่าโดยส่วนตัวในเวลาที่ที่เจอความยากลำบากเนี่ยสิ่งที่อยากได้ยินเลยก็คือคำเทศนาหรือ คำหนุนใจที่บอกว่าเราชนะแล้วเราเป็นยิ่งกว่าผู้พิชิตพระเจ้าของเรา ยิ่งใหญ่สูงสุดไม่มีอะไรที่ยากเกินไปสำหรับพระเจ้าเราคือผู้ได้รับพระพรนี่คือสิ่งที่เราต้องการมากในช่วงเวลาที่เราเผชิญกับปัญหาต่างๆแล้วก็สิ่งที่เราอยากเห็นคือพระเจ้าจะทำการอัศจรรย์ในชีวิตของเราพระเจ้าจะส่งคนมาช่วยพระเจ้าจะพลิกสถานการณ์จากร้ายให้กลายเป็นดีพระเจ้าจะเทพระพรลงมาเหลือล้นแล้วก็พระเจ้าจะทำสิ่งดีๆสารพัดมากมายซึ่งแน่นอนว่าเราทุกคนที่เป็นผู้เชื่อเราเชื่อว่าพระเจ้าสามารถทำได้ตามที่พระองค์ได้สัญญาไว้ แต่มันก็จะมีบางคนที่ เผชิญความยากลำบากมาในช่วงเวลาหนึ่งเมื่อเขาเดินไปกับพระเจ้าเขาก็ได้รับคำตอบได้รับการอวยพรได้รับ อะไรทั้งหลายแหล่แล้วเขาก็รู้สึกชื่นชมยินดีแต่ว่ามันจะมีอีกกลุ่มหนึ่งที่ ทุกอย่างมันยังไม่ได้เป็นไปตามที่คาดหวัง พอเดินเดินไปสักระยะเราก็ยิ่งรู้สึกว่าทำไมทุกอย่างมันเงียบ ทำไมเวลาช่วงเวลายากลำบากที่เราคิดว่ามันจะสิ้นสุดเนี่ยมันช่างยาวนานเหลือเกินแถมแบบไอ้ที่เราคิดว่ามันลำบากแล้วเนี่ยมันก็ยังลำบากขึ้นไปได้อีกเนี่ยนะคะตรงเนี้ยมองว่า เมื่อเรามาถึง step เนี่ยส่วนมากอะนอกจากฟังคำเทศนาคำหนุนใจหรือว่าคาดหวังในสิ่งดีๆจากพระเจ้าแล้วเนี่ย เรามักจะอธิษฐานหนักขึ้น กล่าวพระวจนะบ่อยขึ้นตามที่อาจารย์สอน รับพระวจนะเข้ามาเปลี่ยนแปลงความคิดจิตใจรับรับรับแต่พอเราเปิดไปเจอพระคัมภีร์ ในยอห์นบทที่สิบหกข้อสามสิบสามในโลกนี้ท่านจะประสบความทุกข์ยากเราก็โอ้ไม่เอาแล้วพระเจ้าลูกขอไม่เอาข้อนี้ลูกขอข้ออื่นได้ไหมเราก็จะแบบไม่อยากได้ยินอะไรที่มันเกี่ยวกับความทุกข์ยากทั้งที่บางทีอ่ะเราอ่านไปแค่แบบประโยคนิดเดียวอ่ะแต่พอเราเห็นว่าพอท่านจะเจอความทุกข์ยากปุ๊บลูกไม่เอาแล้วพ่อลูกขอข้อใหม่พอเปิดเปิดเปิดไปเจอหนึ่งเปโตรบทที่ห้าข้อเก้าถึงสิบหลังจากพวกท่านทนทุกข์ช่วงเวลาหนึ่งแล้วพระเจ้าแห่งพระคุณทั้งสิ้นผู้ได้ทรงเรียกให้พวกท่านเข้าในศักดิ์ศรีนิรันดร์ของพระองค์ในพระเยซูคริสต์พระองค์เองก็จะทรงฟื้นฟูจะทรงค้ำจุนให้มั่นคงจะทรงเสริมเรี่ยวแรงและจะทรงทำให้พวกท่านตั้งมั่นอยู่ได้เราก็โอ้ข้อนี้ดีจังเลยพ่อขอบคุณพระเจ้าข้อนี้แหละจะเป็นจริงในชีวิตของลูกลูกขอยึดข้อนี้ข้อเดียวเลยแล้วลูกก็จะเชื่อเชื่อเชื่อจากนั้นเราก็คิดว่าความยากลำบากต้องหมดไปแน่ๆเหตุการณ์จะดีขึ้นพระเจ้าทรงยิ่งใหญ่พระเจ้าทรงทำได้ทุกสิ่งเราต้องพ้นความยากลำบากอย่างแน่นอน แต่พอพอซึ่งพอไปผ่านไปสักพักสถานการณ์ต่างๆเริ่มมีแววดีขึ้นเราก็เริ่มนานพระเจ้าตอบคำอธิษฐานเราแล้วถึงคิวของเราแล้วหัวใจเราก็พองฟูพอสักพักหนึ่งอ้าวปัญหามันกลับมาอีกแล้วคราวนี้เราก็อ้าวพระเจ้าเราก็ใจเราก็แฟบอีกเอาสักพักปัญหาเอ้ยสถานการณ์ดีขึ้นเราก็ฟูขึ้นมาอีกพอเจอปัญหาอีกเราก็แฟบลงอีกแล้วเราก็จะฟูฟูแฟบแฟบอยู่อย่างเงี้ยจนสุดสุดท้ายเราก็จะรู้สึกเหนื่อยใช่ไหมคะ ทีเนี้ยพอเราเหนื่อยอ่ะเราก็คิดว่าเนี่ยเราใช้ความเชื่อสุดๆแล้วนะ สุดๆแล้วเนี่ยแต่ว่าทำไมทำไมทำไมแล้วเราก็จะมีคำถามกับพระเจ้ามากมายว่าทำไมพระเจ้าทำไมพระเจ้าตรงเนี้ยที่ เริ่มมองว่าเนี่ยมันเป็นจุดที่ ที่จะทำให้ผู้เชื่อบางคนเหมือนเดินมาถึงทางแยก บางคนก็บอกว่า เลือกไม่เลือกที่จะไม่ไปต่อกับพระเจ้าดีกว่าขอไปทางซ้ายก็พระเจ้าช้าไม่ทันใจไม่ได้ดังใจทำตามวิธีของพระเจ้าช้ามากขอไปทำตามวิธีทางโลกดีกว่าเร็วกว่าแล้วเขาก็หันหลังให้กับพระเจ้าไปส่วนอีกกลุ่มหนึ่งก็ยืนหยัดที่จะเดินในความเชื่อต่อ ขอไปต่อกับพระเจ้า เอาจริงเอาจังกับการรับพระวจนะแล้วก็สำรวจตัวเองว่าเอ๊ะเรายังมีอะไรที่เราเข้าใจถูกยังมีอะไรที่เราเข้าใจผิดพระเจ้าบอกว่าเราได้รับการถูกสร้างขึ้นใหม่แล้วงั้นลูกจะเชื่อตามนั้นพระเจ้าบอกว่าให้เดินในความรักลูกจะเดินในความรักพระเจ้าบอกว่าให้รับพระวจนะเข้ามาเปลี่ยนแปลงความคิดงั้นลูกก็จะรับพระวจนะเปลี่ยนแปลงความคิดพระเจ้าให้กล่าวพระวจนะเราก็จะกล่าวพระวจนะแล้วเราก็จะดำเนินชีวิตไปกับพระเจ้าอีกสักระยะหนึ่งทีนี้ทันทีที่ที่เราตัดสินใจไปต่อกับพระเจ้าตรงนี้ถามว่า ไอ้ความยากลำบากปัญหาเนี่ยมันหายแวบไปก็ตามไหมแน่นอน มันก็จะเจอสองทางเหมือนเดิมก็คือบางคนได้รับการช่วยกู้ได้รับการยกชูได้รับการพลิกสถานการณ์อย่างอัศจรรย์ซึ่งคนกลุ่มนี้ก็จะไปต่อได้อย่างไม่ยากแต่อีกคนอีกกลุ่มหนึ่งเนี่ยที่บางครั้งเนี่ยทำทุกอย่างก็แล้ว หนึ่งสัปดาห์ก็แล้วหนึ่งเดือนก็แล้วหนึ่งปีก็แล้วพอผ่านไปแล้วเราก็ยังรู้สึกว่ามันก็ยังเงียบอยู่ มันไม่ได้แค่มืดแปดด้านนะมันมืดสามร้อยหกสิบองศาเลยอะแล้วแบบ ข้างหน้าก็เป็นทางตัน แล้วเราจะไปยังไงต่อดี อันนี้ก็มาถึงทางแยกที่สองทางแยกที่สองบางคนก็เลือกอีกทางหนึ่งเหมือนกัน สถานการณ์ยากลำบากยังไงก็ยากลำบากอยู่อย่างนั้นพระเจ้าไม่เห็นทำอะไรให้เราเลยงั้นก็ขอโบกมือบายบายไปบ้างแหละก็ หลงทางไปส่วนอีกกลุ่มหนึ่งก็ ไม่หันหลังให้พระเจ้า ก็ยังเป็นคริสเตียนเหมือนเดิมแต่ว่า เริ่มรู้สึกขมขื่นพ่อไม่รักพ่อลำเอียงแล้วเราก็จะแบบว่าใช้ชีวิตอย่างแกนๆต่อไปส่วนอีกกลุ่มหนึ่งก็อาจจะเป็น ฉันขอเลือกเชื่อพระเจ้าต่อ ยังไงฉันก็จะเชื่อพระเจ้า ซึ่งทั้งสามกลุ่มเนี่ย หรืออาจจะมีมากมากกว่าสามกลุ่มนี้ก็ได้นะคะไม่ว่าเราจะอยู่ในกลุ่มไหนก็ตามอ่ะ สิ่งที่อยากจะชวน มาสำรวจในวันนี้ค่ะอยากให้นั่งลงนิ่งๆแล้วก็สำรวจข้างในจิตใจของเรากัน สิ่งที่เราจะสำรวจเนี่ยอยากให้สำรวจว่าที่ผ่านมาที่เราดำเนินชีวิตตามที่พระคัมภีร์บอกให้รับพระวจนะเปลี่ยนแปลงอะไรทั้งหลายแต่แหล่เนี่ยมันส่งผลกับข้างในของเราบ้างไหมอย่างเช่นเมื่อก่อนเราเป็นคนที่เชื่อแต่ตัวเองแต่ตอนนี้เราเชื่อฟังพระเจ้ามากขึ้นนะอาจจะยังไม่ได้สมบูรณ์แบบแต่เราก็เชื่อฟังพระเจ้ามากขึ้นสมัยเอ่อสมัยก่อนเราเป็นพวกแบบแค้นฝังหุ่นแต่ว่าตอนนี้ก็คือโอเคเราก็ให้อภัยคนได้เร็วขึ้นแต่ก่อนเรารักคนได้ไม่เกินห้าคนตอนนี้ก็คือแบบเฮ้ยเราก็นับไม่หวัดไม่ไหวเหมือนกันนะคนที่เรารู้สึกรักได้ สมัยก่อนเราอาจจะแบบกระวนกระวายกินไม่ได้นอนไม่หลับแต่ว่าตอนนี้ความกระวนกระวายเข้ามาเราเราก็รู้แล้วว่าเราจะต้องไล่มันออกไปแล้วเราก็กินได้นอนหลับแล้วไอ้ไอ้การเปลี่ยนแปลงทั้งหมดที่ที่ที่เราค่อยๆสำรวจตัวเองข้างในเนี่ยถามว่ามันมาเกี่ยวอะไรกับสถานการณ์ความยากลำบากที่เราเผชิญอยู่ สิ่งที่ได้รับก็คือมันเป็นคำตอบว่าจริงๆพระเจ้าไม่ได้เงียบ พระเจ้าไม่ได้หลงลืมเราแล้วก็ชีวิตเราก็ยังไม่ได้มาถึงทางตันแล้วเราก็ไม่ได้มืดสามร้อยหกสิบองศาแต่ว่า ถ้าเรา สำรวจแล้วเราพบว่าข้างในเราเปลี่ยนแปลงไปจริงๆเนี่ยอยากอยากจะบอกว่ามันมันคือ มันคือช่วงเวลาที่เราแบบ สามารถโห่ร้องถึงชัยชนะของเราได้เลยอ่ะเพราะว่า มันเป็นมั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 นเป็นสิ่งเดียวที่เรา ที่เราสัมผัสได้ว่าพระวจนะที่เรารับเข้ามาเปลี่ยนแปลงเนี่ยเริ่มสำแดงฤทธิ์เดชอยู่ภายในและแน่นอนเมื่อมันสามารถเปลี่ยนแปลงข้างในของเราได้อะ ก็จะเปลี่ยนแปลงสถานการณ์ภายนอกของเราด้วย ใน สามยอห์นบทที่หนึ่งข้อสองนะคะ ท่านที่รักข้าพเจ้าอธิษฐานขอให้ท่านมีสุขภาพแข็งแรงและมีความสุขความเจริญทุกอย่างดังที่จิตวิญญาณของท่านกำลังจำเริญอยู่นั้น เราจะเห็นว่าการทำงานของพระเจ้าทุกอย่างส่วนมากจะเริ่มต้นจากภายในเราจะส่งผลออกมาสู่ภายนอกแต่มนุษย์เราเคยชินกับการต้องเห็นการเปลี่ยนแปลงจากภายนอกแล้วข้างในเราถึงจะดีขึ้น ฉะนั้นในช่วงเวลาที่ยากลำบากเนี่ยเมื่อเราไปมองที่ภายนอกอะ แล้วเราก็ยังเห็นว่ามันไม่มีอะไรดีขึ้นน่ะไอ้สถานการณ์พวกนั้นน่ะมันก็จะฉุดภายในของเราให้ต่ำลงและในเมื่อภายในเราต่ำลงภายนอกมันก็ดูแย่ต่ำลงแล้วเราก็รู้สึกท้อแท้แต่ว่าถ้าเรา เอ่อนั่นเป็นเพราะว่าเราอ่ะหลง หลงผิดคิดว่า พระวจนะของพระเจ้าไม่เห็นเปลี่ยนแปลงอะไรในชีวิตเราได้เลย รับไปก็เท่านั้นกล่าวไปก็เท่านั้นแต่จริงๆแล้วนั้นเป็นความคิดที่ผิด เป็นเพราะว่าพระวจนะเปลี่ยนข้างในแต่เราไปมองอยู่ข้างนอก แล้วก็เราต้องเห็นสิ่งเห็นการทำงานของของพระเจ้าที่ทำงานกับภายในของเราก่อนนะคะชัยชนะที่องค์พระเยซูคริสต์มอบให้เราเนี่ยอยู่ที่วิญญาณของเราฤทธิ์เดชของพระวจนะพระเจ้าบอกว่าทำงานกับความคิดของเรา องค์พระวิญญาณบริสุทธิ์ที่พระองค์ทรงประทานให้มาเป็นพระผู้ช่วยของเราก็อยู่ข้างในของเรา เพราะฉะนั้นในช่วงเวลาที่ยากลำบากเลยอยากจะชวนทุกคนว่าถ้าอยากได้รับกำลังใจให้แบบก้าวเดินต่อไปกับพระเจ้าได้ลองนั่งนิ่งๆแล้วก็สำรวจภายในของของเราเองถ้าเราหาผิดที่เนี่ยยังไงเราก็ไม่เจอแล้วก็พระวจนะที่สำแดงฤทธิ์เดชอยู่ภายในเนี่ย ถ้าเราใช้ใช้เวลากับตรงนั้นจริงๆอ่ะเราจะรู้สึกว่าเรายิ้มออกมาได้แล้วเราจะรู้เลยว่าข้างในเหมือนมันมีเสียงโห่ร้องว่าเราชนะทั้งๆที่ข้างนอกก็แย่เหมือนเดิมแต่ว่าข้างในมันมันจะมีบางอย่างที่ ที่เชื่อตามพระวจนะนั้นน่ะว่าเราอ่ะชนะจริงๆแล้วก็สิ่งนี้ค่ะที่แบบ จะทำให้เราสามารถที่จะเดินต่อไปได้แล้วก็ ตั้งแต่ต้นมาเราเราจะเห็นว่าชีวิตแต่ละคนนะคะมันจะมีทางแยกอยู่ทุกๆจุดแล้วก็ทำยังไงที่เราจะเลือกทางที่ถูกซึ่งเป็นทางของพระเจ้าอ่ะ เราก็เดินไปในทางนั้นทีนี้ ไม่อยากให้มองว่าการรับพระวจนะเข้ามากล่าวอยู่เสมอเนี่ยเป็นการพึ่งพาการปฏิบัติ นะคะเพราะว่าในโยชูวาบทที่หนึ่งข้อแปดนะพระเจ้าบอกว่าอย่าให้หนังสือธรรมบัญญัตินี้ห่างจากปากของเจ้าแต่จงตรึกตรองตามนั้นทั้งกลางวันและกลางคืนเพื่อเจ้าจะได้ระวังที่จะทำตามข้อความทุกประการที่เขียนไว้นั้นแล้วเจ้าจะมีความเจริญและ และประสบความสำเร็จ พระเจ้าให้เราทำเนี่ยเพราะว่า พระวจนะเนี่ยเป็นฤทธิเดชของพระเจ้าและการที่เรากล่าวและเรารับพระวจนะเราไม่ได้พึ่งพาการปฏิบัติแต่เรากำลังพึ่งพาฤทธิเดชของพระเจ้าที่เติมอยู่ข้างในของเราเพราะฉะนั้นเนี่ยจะเกิดอะไรขึ้นถ้าเราอยากได้ฤทธิเดชของพระเจ้า แต่เราไม่เอาพระวจนะ เพราะฉะนั้นก็ ยังหนุนใจให้ทุกคนรับพระวจนะกล่าวพระวจนะและเชื่อตามพระวจนะอยู่เสมอนะคะ ขอพระเจ้าอวยพรทุกคนค่ะ